สวัสดีค่ะ อาจารย์แม่ยิปซีสื่อจิตนะคะ วันนี้จะมาดูดวงให้กับผู้ที่เกิดวันจันทร์ ประจำเดือนกรกฎาคมนะ ใครเข้ามาแล้วฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ ใน Facebook กับใน IG ด้วยนะ ใคร ที่ยังไม่เคยเข้าไปช่วยเข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์หน่อยนะคะ ใช้ชื่อเดียวกันเลยค่ะ MakGypsy M A K G P Y S Y เนาะ ทีนี้คนที่ต้องการเรียนเกี่ยวกับเรื่อง ของไพ่ยิปซีนะคะ ตอนนี้อาจารย์ของงดสอนก่อน เพราะเนื่องมาจากสถานการณ์โควิดเนาะ แล้วแบบหลายคนเขาอยากเรียนตั้งแต่ต้นก็แบบไม่สะดวกเรียนออนไลน์กัน ทีนี้อาจารย์จะบอกว่าอาจารย์ทำหนังสือออกมาแล้วนะคะ ใครสนใจสั่งซื้อเข้ามาได้นะ รับรองว่า อ่านไม่ยากอ่านง่าย แล้วก็ มีรายละเอียดชี้แจงให้กับเกือบทุกตำแหน่งเลยนะ แล้วก็มีบอกถึงการวิธีการวางไพ่ด้วยนะคะ นะในท้ายเล่มอยากให้ทุกคนเข้ามา ดูนะ แล้วก็ ใครที่รู้สึกว่าตอนนี้สถานการณ์ชีวิตแย่แล้ว นะแนะนำสบู่อันนี้เลย สบู่ปุญญกาโมที่ปลุกเสกโดยหลวงพ่อพัด คือ อาจารย์ยอมรับนะว่ามันดีจริงๆ อาจารย์เองก็ใช้นะ ใช้แล้วแบบรู้สึกดีอย่างเพื่อนอาจารย์หรือเรียกไม่ก็เพื่อนทั้งเพื่อนทั้ง FC แหละนะ เอาไปใช้แล้วถือว่าแบบประสบความสำเร็จในการใช้พอสมควรเลยนะ แบบยอดขายตอนนี้ดีขึ้นเยอะ กระตุ้นให้หลายๆอย่างดีขึ้นเยอะนะ หรือแบบบางคนที่แบบสายคณิตศาสตร์บอกว่าถูก2งวดติดเลยนะ แต่อาจารย์ไม่ได้สายคณิตศาสตร์ไงเนาะอ่ะฝากไว้นะ เพราะว่าทุกๆก้อนที่บูชาไปเนี่ยเราจะได้มีส่วนร่วมในการ ร่วมทำบุญยกโบสถ์นะ ใครที่แบบชีวิตกำลังติดขัดเนี่ยยกโบสถ์นี้ถือว่าดีมากนะ ลองดูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูดวงกันสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะนะ ก็ตอนนี้คนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยถือว่าในตัวคุณเนี่ยจะได้รับการ ผลักดันนะ การผลักดันจากผู้ใหญ่ให้มันเดินหน้านะ ซึ่งเรียกว่า งานเนี้ยคุณน่ะจะได้ตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีขึ้น นะ มีโอกาสเป็นงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศด้วยเช่นกันหรืองานราชการก็ได้นะคะ นะ เรียกว่าได้รับการผลักดันให้ดีขึ้นเลยแหละนะ ถึงแม้ว่า งานตัวเนี้ย อาจจะต้องไปสวมหัวโขนแทนใครหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ผู้ใหญ่ที่เขา สนับสนุนคุณเนี่ยถือว่าแบบ support คุณเต็มที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจคุณได้เลยนะ เพราะเรียกว่าตอนนี้เรียกว่าขึ้นหม้อ <laughs> ใช้ได้นะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะถ้าเป็นงานเกี่ยวกับราชการก็ดีงานต่างประเทศก็ถือว่าโอเคตอนนี้ถือว่าคุณโอเคเลยแล้วตอนนี้จะมีคนที่ให้การสนับสนุนคุณจะดูเป็นแบบ ดาวเด่นในแวดวงเลยตอนนี้นะกับกลุ่มเพื่อนหรืออะไรก็แล้วแต่เพียงแต่อาจารย์อยากจะติงไว้นิดนึงว่าในการที่คุณเข้าไปเริ่มงานใหม่ๆเนี่ยต่อให้คุณมีผู้ใหญ่ support ยังไงคุณต้องแบบมองเห็นเพื่อนร่วมงานคนที่อยู่ระดับเดียวกับคุณหรือคนที่ต่ำกว่าคุณด้วยนะ ว่าโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยหรือถ้าเกิดเขาบอกให้คุณมารับตำแหน่งนี้ชั่วคราวเพื่อที่จะต่อยอดไปข้างหน้าหรืออะไรก็แล้วแต่คุณอย่าแค่มองว่าเป็นทางผ่านนะคะอยากให้แบบดูหน้าดูหลังเก็บรายละเอียดของงานให้ดีๆนะ นะคะเพราะว่าถ้าเราทำตรงนี้เนี่ย ไม่ถูกต้องนะคะมันอาจจะทำให้เกิดปัญหาได้นะแต่ว่าถ้า จะบอกว่าไง มันอาจจะแบบมีปัญหากับผู้ใหญ่ ที่แบบคุณเข้าไปทำอยู่ในตำแหน่งหรือองค์กรเดียวกับเขาอะไรเงี้ยสมมติว่าคุณถูกให้ย้ายสถานที่หรือออฟฟิศสาขาหรือ ที่ตั้งในการทำงานเนี่ยก็อยากจะเตือนไว้นิดนึงนะถ้าเกิดคุณรู้จักเข้าหาผู้ใหญ่เนี่ยนะที่เป็น ที่เดิมอยู่แล้วหรือว่าที่ที่คุณจะเข้าไปในสาขาหรือในกรมกองของเขาได้ดีเนี่ยเขาจะให้การต้อนรับให้การช่วยเหลือคุณเป็นอย่างดีเลยนะ ยิ่งคนที่อาวุโสที่ปรึกษาใหญ่ๆในนั้นน่ะเราควรที่จะ เรียกว่าให้ความเคารพนะหรือใครที่แบบตอนนี้โสดอยู่ก็อาจจะมีผู้ใหญ่แนะนำคู่ให้แบบคืออยากให้คุณแต่งงานแล้วเนาะก็จะแบบมาแนะนำให้นะคะก็ลองมองไว้ถือว่าไม่เสียหายนะได้คู่ดีนะคะ ทีนี้อาจจะต้องระวัง เกี่ยวกับเรื่องการเงินการเดินทางหน่อยนะเพราะว่าช่วงนี้คุณอาจจะใช้เงินสะพัดพอสมควรเลย บางอย่างแบบคุณอาจจะคิดว่า ถ้าเอาเงินตรงนี้ไปลงทุนเป็นการสร้างโอกาสหรืออะไรก็แล้วแต่ดูหน้าดูหลังดีๆนิดนึงนะอาจารย์อยากจะเตือนเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันอยู่ว่าด้วยเศรษฐกิจตอนนี้มันไม่ค่อยสวยงามนักนะคะ ถ้าอยากจะลงทุนก็ลงเบาๆเนาะอย่าเพิ่งวู่วาม ถ้าดูแล้วแบบมันไปต่อยอดได้ มันได้กำไรดีได้ผลดี เราค่อยไปต่อตรงนั้นดีกว่าเนาะแต่อย่าเพิ่งลงหนักนะคะ ทีนี้ในหน้าที่การงานอย่างที่บอกผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน แต่คุณจะต้องตั้งสตินิดนึงนะ เพราะว่ามันอาจจะแบบมีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว เพราะนั้นอาจจะต้องแบบระวังนิดนึง คือแบบอย่าวู่วามตัดสินใจเร็วเกินไปก็ไม่ดีนะ แบบคือบางทีเราเพิ่งไปทำงานที่ใหม่แล้วเราก็ไม่รู้ใช่ไหม เราก็คิดว่าตรงนี้ก็จัดการแบบนี้ได้ อาจจะไม่ได้แบบเหมือนที่ที่เราเคยทำมานะ อยากให้แบบทบทวนเรื่องขั้นตอนการทำงานหรือการตัดสินใจนิดนึงจะดีกว่านะคะ แล้ว ไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนเนี่ยก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองนะ แล้วเทวดาคุ้มครองประจำตัวคุณก็ดีมากเลยนะ ตักบาตรทำบุญให้เขาหน่อยก็ดีนะคะ คนที่เกิดวันจันทร์ แล้วเดี๋ยวเขาจะค่อยๆเอาสิ่งที่ดีๆเข้ามาให้กับคุณนะ นะจันก็อยากจะแนะนำเอาไว้อย่างนี้นะคะ ก็ขอจบคำพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์แต่เพียงเท่านี้นะ แต่อย่าลืมนะเข้ากด subscribe กดไลค์กดแชร์ หน่อยนะคะ ใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวก็ทักเข้ามานะ ทาง LINE หรือ ทาง อะไรอะ <laughs> เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ด้านหน้าจอนะคะ โอเคค่ะ แล้วพบกันใหม่เดือนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ